พี่หนึ่ง เดี๋ยวอยากให้พี่หนึ่งพา ไปดูในเรื่องของระบบน้ำหน่อย เพราะว่าบางทีท่อของเรานิ้วสองเนี่ยมัน ส่งน้ำ มาเนี่ยมันได้
มากน้อยเท่าไหร่
มากน้อยแค่ไหนกี่แถว
อันนี้มันทั้งหมด 47 48 แถว
48 แถว
การให้น้ำท่อ 1 นิ้ว 2 หุ่นเนี่ย
ครับ
มันทดมาจากนิ้วครึ่ง
อันนี้เป็นน้ำบาดาลเนาะ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลน้ำบาดาลที่สูบขึ้นมาจากใต้ดินเพียวๆเลย
ใช่ เพียวๆเลยครับผม
อ๋อ อันนี้ก็มาแยกเป็นเมนเป็น
เมนเพื่อใส่สปริงเกอร์ใส่
สปริงเกอร์อันนี้ก็คืออ๋ออันนี้เป็น
โซนของป่ากล้วย
ปลูกสวนของเจ้าของที่นะครับ
ครับ
ไปมาดู ทีนี้เราจะมีการเช็ค ไม่เป็นไรพี่
นะ
มานี่เลยมีการเช็คระบบน้ำ ที่หนึ่งมีการเช็คระบบน้ำเนี่ย ที่จะให้มัน เดินสม่ำเสมอของปุ๋ยของอะไรเนี่ย
อ๋อ
เช็คยังไงพี่
เราจะให้ปุ๋ยตอนนี้เราสามารถให้ปุ๋ยได้2ทางคือ
สองทาง
ทางระบบ ทางใบก็คือฉีดพ่นทางใบ
ครับ
แล้วปุ๋ยเม็ด เราจะหว่าน
ครับ
ถ้าทางปุ๋ยน้ำปุ๋ยละลายน้ำ
ครับ
ให้ท่อน้ำหยดก็ได้
ท่อน้ำหยดก็ได้
ครับแต่ตอนนี้เราจะให้ทางใบ
อ๋อ
ในการจัดการทางนี้เป็นทางใบแล้วก็
ครับ
การเช็คนะครับถ้าเราให้ทางน้ำเราก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ ต่อปั๊มเข้าวาล์วที่เราเตรียม spare ไว้เนี่ย
อืม
ตอนนี้ใช่ไหมครับมันเป็นแรงดันน้ำออก
อ๋อดูดเข้านี่เลย
เราสามารถดูดจากตรงนี้เข้าได้เลย โดยการปิดวาล์ว
อื ม
ท่อเมนไม่ให้ท่อเมนเข้ามา
อ๋อยังไงพี่ สมมุติว่า
สมมติเราจะเอาถังปุ๋ยไว้ตรงนี้
ถังปุ๋ย
ทำปั๊มถังปุ๋ย
ครับ
แล้วก็ดูดส่ง
เอาพี่หนึ่งอย่าตั้งตรงนี้เลย
ตั้งนี้เลยนะครับ
อ่า
ตั้งนี้เลยหรือว่าตั้งตรง
ครับ
หัวท่อเมนก็ได้นะครับ
ครับ
พอตั้งนี้เราก็ดูดแล้วเข้า
ดูดเข้าตรงนี้เลย
ต รงนี้เลยนะครับ
อ๋อนี่โดยการที่ว่าเราปิดวาล์วน้ำตรงนู้นไว้
ใช่ครับ
อ๋อนี่ปล่อยเข้าตรงนี้
ก็อันนี้เข้าได้เลยเข้าออกได้นะครับตอนนี้เราใส่
ครับ
วาล์ว spare ไว้เฉยนะครับ
ครับอ๋อนี่
เพื่อเราจะใช้นะครับ ก็สามารถเอาไปดูดเข้าไปจ่ายในแต่ละหัวแปลง
อ๋อนี่พี่น้อง
ครับผม
นี่ครับ
อันนี้ก็เท่ากับว่าทุกแปลงเราก็ดูว่าแรงดันของน้ำเราได้ประมาณไหนตอนนี้มันจำนวน48แปลงถ้าเราจ่ายพร้อมกัน 48แปลงอะปุ๋ยคงได้ไม่ทั่วแน่นอน
เออ ครับ 48 แปลง ครับ
นะ เราควรจัดเป็นล็อกผมก็จัดเป็นโซนก็คือโซนละ10แปลงนะ 10ท่อน้ำหยดเนี่ยครับ
ครับ ครับ อ๋อ10ล็อก10 แปลงไว้อ๋อ
10 ล็อกใช่ถ้าจะจ่ายน้ำก็จ่ายทีละ10จะจ่ายปุ๋ยก็จ่ายทีละ10ล็อกนะ10 แปลงนี่ครับผม
ครับ ครับ
สมมติจ่ายครบแล้วได้น้ำตามที่ต้องการแล้วเราก็ปิด ไล่ไป11ถึง20นะ 20ถึง30ไปนะนี่ทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเป็น
ครับ
step
เพราะว่าแต่ละเส้นของสายน้ำหยดก็มีวาล์วเปิดปิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ๋อ
เพราะว่าอุปกรณ์เราใช้ตามจำนวนที่เรามีเราจะลงทุนลดต้นทุนให้น้อยสุด
ครับ ครับ
ประหยัดต้นทุนเพื่อให้เป็นกำไรของเรา
อื ม ครับผม
นะครับผม ตรงนี้ครับ
อย่างนี้เนี่ยพี่หนึ่งซื้อ หลายบาทไหมนี่ ลงทุนไปเท่าไหร่นี่
อย่างนี้ก็ ระบบท่อน้ำหยด
ครับ
ระบบท่อทั้งหมดรวมแล้วก็14ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับผม
2,000 กว่าบาท
48ร่องนี้นะครับ
48 ร่องรวมสายน้ำหยดรวมวาล์วรวมอะไรด้วยนี่นะ
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ
ส่วนในที่2ไร่ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท
ครับ อันนี้ในการเจาะพี่หนึ่งพาพี่น้องไปดูหน่อยว่าระยะห่าง
ระยะห่างของ
เนี่ยเราเอา
เราเจาะตามระยะห่างของแปลงเราคือเมตร 20
อ๋อเอาระยะห่างตามแปลง
ครับผมแปลง
ในการเจาะนี่นะ
ครับกลางแปล
อ๋อ
งนี้นะครับ
ครับ
กลางแปลงนี้จนถึงกลางแปลงนี้ครับเมตร 20 เซน
ครับ นี่คือเมตร 20
ถ้าเราจะปักหลักก็ปักตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ครับ นี่
ใครทำปลูกแตงก็ปักหลักตรงนี้ได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็คุมพลาสติก
ครับ
ระยะระยะ80 เซนหรือเมตรก็ได้คุมได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ปักเสานะครับพลาสติกก็ระยะเดิมครับ30 เซนนะฮะ
30 เซน
ระยะรู30 เซนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะกว้างกว่าเดิมจากอีก
อ๋อ
20 เซนขยับมาข้างละ20 เซนเพื่อให้มีช่องทางในการเดินนะครับ
อ๋อ นี่พี่น้อง
อันนี้เรายังไม่ได้แต่งร่องทางเดินครับอันนี้กำลังเช็คระบบน้ำ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าระบบน้ำเราผ่านละแรงดันพอครับผมแรงดันพอ
ระบบน้ำผ่านแล้วเนาะ แรงดันพอระบบน้ำพออันนี้กี่ร่องนะพี่กี่ร่องกี่แปลงนะ
ครับผม 48ครับ
48 ร่อง48 แปลง
ครับผม
ท่อน้ำก็มีทุกแปลง
มีทุกแปลงครับผม
มีทุกแปลงดึงยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่ครับ
แต่ละร่องก็ต้องมีวาล์วน้ำเพื่อเป็นการปรับหรือ
อ่าฮะ
หยุดให้หรือว่าปล่อยน้ำ
ครับ
มีหมดเลย
ครับ
โอ้ใช้งบประมาณในการทำนี่2 ไร่กับอีก 2-3 งานก็ 2,000 เท่าไหร่นะระบบน้ำ
ถ้าระบบน้ำ 2,800 บาท
2,800 บาทอันนี้ยังไม่รวมปั๊มนะ
ไม่รวมปั๊ม
ไม่รวมปั๊มนะพี่น้องแล้วก็ถัง
ท่ อนิ้ว2หุ่นแล้วก็ ระบบน้ำหยดพร้อมวาล์ว
ครับ ครับผม
ก็เท่านี้นะครับก็ถือว่า
ครับ
เราให้ save cost นะครับท่อเราก็ใช้อย่างบางนะฮะเป็นท่อเกษตรอย่างบางไม่ต้องเอาหนาครับผมเพราะว่าอย่างบางนี่มันไม่มีแรงดันเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับผม
พอแรงดันจะโดนปล่อยมาในระบบน้ำหยดอยู่แล้ว
ครับ แล้วพี่น้องก็ติดตามเกษตรกล้วยๆมาก็เยอะนะพี่น้องในการทำแปลงแตงกวา
ครับ ครับ แตงกวาครับผม
อันนี้มีน้องรัฐมาช่วยด้วย
ครับผมก็รัฐก็มาช่วย ก็คือก็เป็นหุ้นส่วนกันเลยให้มาเป็นหุ้นส่วน
มาฝึกงานด้วย
มาฝึกงานด้วยนะได้ความรู้ด้วยใช่ครับหรือเราก็
ฝึกด้วยแล้วก็มาทำด้วยครับ
ลดหนึ่งค่าจ้างนะครับสองคนงานที่เราจะได้ทำงานก็ได้แบ่งเบาภาระซึ่งกันช่วยกันซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ แล้วถ้าพี่น้องมาอยากมาฝึกมาดูแล้วก็อยากมาฝึกเหมือนรัฐอย่างเงี้ย
ได้ มาดูได้มาดูได้ครับแต่ถ้า <laughs> จะมาฝึกเลยก็มาเป็นครั้งครั้งครั้งคราวครั้งคราวได้
<laughs>
แต่ถ้าไปดูประจำไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับเพราะว่าเราก็มีเนื้อที่จำกัด
ไม่ได้เนาะ ครับ
ก็ ยังไม่มีความพร้อมในจุดนั้นนะครับผม
ครับ แต่ถ้าเกิดจะมาเรียนรู้พี่น้องใกล้เคียงก็สามารถที่จะ
มาได้ครับขับรถ
มารู้มาดูได้
มาดูได้ครับ
อันนี้เข้าสู่แปลงที่2แล้วเด้อ
ครับเข้าแปลงที่ 2
นะครับแปลงที่2แล้ว
ครับก็อย่าเห็นจะว่าแปลงแรกฟลุกไหม
แปลงแรกฟุกไหม
ฟลุกไหม จะฟลุกหรือไม่ฟลุกก็ดูแปลงที่2นะครับ
ก็ดูแปลงที่2ดู
ครับครับ
ความสำเร็จแปลงแรกหลายคนอาจจะว่ามาฟุก
มาฟลุก
มาดูแปลงที่2กันว่า
ทำให้ละเอียดละเอียดดูเลยว่าฟลุกมันเป็นยังไงนะครับผม
ละเอียดขึ้นไป ก็ดีนะพี่หนึ่งนะที่เขาให้ พื้นที่เราในการ
ครับ
ทำเกษตรเนาะ
ก็หนึ่งครับตรงนี้มันเป็นที่ร้างครับภาษีนะครับ อัตราภาษีค่าภาษีมันก็จะสูงแต่ถ้าเรามาทำเกษตรปุ๊บ
ครับ นี่ดีมากๆเลย
มันก็ต้องไม่เสียภาษีตรงนี้
ขอให้เรามี
ครับ
ความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงก็มีคนที่มองเห็น นะคนที่มีที่เขาก็อยากให้เรามา
ใช่ครับ
พัฒนาเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่ใช่เขาก็ยินดีที่ให้เรามาดูแลและพัฒนา
โอ้พี่หนึ่งแล้วเจาะท่อนี้คือเจาะยาวเมนยาวไปเลยเหรอ
ใช่ก็คือเราถอดมาเอาต่อก่อนแล้วก็ทำ mark ไว้ครับ mark แล้วก็ถอด มาเจาะที่ร่มๆทำงานในร่มให้สบายแล้วก็ค่อย
แล้วระหว่างข้อต่อเนี่ยพี่หนึ่งทากาวไหม
ไม่ทาครับ
ไม่ทากาวเหรอ
ครับผม
เอาเหรอไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุดครับเพื่อลดแรงดัน รัดปิดวาล์วหน่อย
อ๋อ
น้ำมันกระตุกกระตุกปิดเมนเลย นะ
ไม่ทากาวนี่นะ
ไม่ต้องทากาวครับกรณีขนย้ายหรือเอาไปใช้ในที่ต่อไปนะครับเนี่ยหมุนได้อยู่นะฮะ
อ๋อเนี่ยไม่ทากาวนะครับ
เนี่ยอิสระอยู่ครับผมเพราะว่ามันแรงดันไม่มีครับเพราะแรงดันจะถูกส่งไปในท่อแล้ว
อ๋อ
ระบายแล้วครับผม
ครับ
เพราะเราเลือก จ่ายน้ำตามแรงดันของเขานะครับดูสังเกตดูจากสายน้ำหยด
ครับ ครับ
สังเกต ถ้าเราปล่อยทีละเยอะๆ20ร่องเลยแรงดันน้อยน้ำก็หยดๆไม่สม่ำเสมอ
ครับ ครับ
ทางล่างก็ได้ทางบนก็จะไม่ได้อย่างนี้ครับผม
ครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าที่2ไร่กับอีก3งานของเกษตรกล้วยๆหรือของอาจารย์หนึ่งนี้
ครับ
จะทำแตงกวาหมดเลยไหมไม่ได้ทำหมดนะ
ไม่หมดครับ
คือแตงกวามันมีอายุสั้น
ใช่ครับ
ถ้าเราทำหมดนี่คือไม่ไหวแน่นอน
ไม่ไหวอย่างน้อยต้อง
กำลังคน
5 ถึง 6 คนถ้า 2 ไร่กว่า
ครับ ใช่แต่อย่างนี้คือทำมันสำปะหลังด้วย
5 ถึง 6 ใช่ครับ
มีมันพันธุ์อะไรนะ
อันนี้เป็นมันของ PKM เบอร์ 30 นะครับ
จากไหนนะ
จาก กำแพงเพชร
ซึ่งจารย์หนึ่งไปเอาพันธุ์
ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับที่กล่าวมาเนี่ยมาจากจังหวัดกำแพงเพชร
ครับมาแล้วเป็นแปลงของคุณพี่วิเชียร
ครับ
เกษตรเชียน
ทำไมต้องอยู่พัทยาทำไมต้องขับรถไปเอาพันธุ์แปลงนี้อ่ะ
อ๋อพอดี
เพราะอะไร
หนึ่งเราต้องการ มันสะอาด มันสะอาดคือมันที่ปลอดโรค
ครับ
นะคือระบบการจัดการของแปลงนั้นอ่ะเป็นมันที่เขาคัด ต้นพันธุ์แล้วไม่เอาใบด่างให้อยู่ในแปลงก็คือทัดทิ้ง
อืม ครับ
และปริมาณของหัวมัน ก็ค่อนข้างตอบโจทย์
ครับ
ก็คือได้น้ำหนัก และปริมาณของแป้งก็ตอบโจทย์ของโรงงานที่ได้คุณภาพแป้งที่ดี
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็ถือว่า มันของระบบเนี้ยก็คือเป็นมันที่ดี
ครับ ครับ
ก็คือ ที่เขาขุดมาทำมาเนี่ยก็คือ 31% แป้ง
เปอร์เซ็นต์แป้งดี
แล้วได้ 31% แป้งและ14 ตันต่อ 14 ตันกว่าต่อ
โอ้
1 ไร่
ต่อ1ไร่
ต่อ 1 ไร่นะครับถ้า 2 ไร่เนี่ยก็ ตีไป 30 ตัน
30 ตัน
ครับผม
พี่หนึ่งก็เลยแบ่ง
ก๊อปปี้อยากก๊อปปี้คนสำเร็จ
ในการทำแปลงเนี่ย2ไร่คือทำมัน
ครับ
อีก3งานคือทำแตงกวา
แตงกวาครับผม
ถ้าเกิดว่า ระยะสั้นคือได้แตงกวาก่อน
ครับผม
มันก็เป็นรายได้รายปี
รายปีครับ11 เดือน
แต่คือฉลาดแท้
11 เดือนครับผม
ป้าโธ่
ครับพอ11 เดือนเพราะว่า
โอ
ถ้าจะทำ
้
ไอ้เรื่องละเอียดอะแต่ทำแต่เยอะมันคงดูแลไม่ได้แล้วก็ต้องทำเรื่องละเอียดคือเรื่องไม้
ครับ
แตงนะให้น้อยๆแต่ทำละเอียดปานีต
ครับ ครับ
ไอ้มันเนี่ยดูแลช่วงวันปลูกวันเตรียมนี่เท่านั้นเองปลูกแล้วก็ปล่อยเขา
ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ค่อยมาครั้งนึงอย่างนี้ครับอันนั้นแต่แตงมันต้องทุกวัน
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองนะ
นี่นะพี่น้อง การวางแผนนี่
ก็คือ
สำคัญนะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าราคาหรือว่าแตงกวามันได้ผลผลิตดี มีที่เท่านี้ก็ใส่ให้หมดเลยไม่ใช่นะพี่หนึ่งนะ
ไม่ ใช่ครับผม
ก็ดูกำลังตัวเองด้วย
ครับ
อย่างมันนี่ก็คือดูแลแค่
ก็
เริ่มต้น
เริ่มต้นก็3 เดือนแรกให้ดี
3 เดือนแรกให้ดี
ครับผม
หลังนั้นก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลยก็ไม่ปล่อยดูห่างๆอย่างห่วงๆนะครับดูห่าง
ครับ ส่วนแตงกวาก็ทำน้อยๆแต่ให้มีคุณภาพ
ๆมีคุณภาพแล้วก็ได้ผล้ผลิตในระยะสั้น
โอ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้รายปีแตงกวาก็เป็นรายได้รายเดือนไป
ครับผม ครับ
นะครับ
ไม่ใช่รายเดือนดิแตงกวารายได้รายวันดิ
ก็เดือนหนึ่งเดือนถึงจะได้
ได้ทุกวันเลย
<laughs> แต่หลังจากครบ 1 เดือนแล้วได้ทุกวัน
<laughs> แล้วแปลงเก่าเนี่ยใช้ตังค์หมดยังเนี่ยฮะ
มาทัวเฉลี่ย ยังไม่ได้ใช้เลยครับ
ยังไม่ได้ใช้เลยพี่น้อง
ครับ ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า
ป๊าด ว่าเป็นแต่เหลือใจแต่อาจารย์เนึก
<laughs>
เพราะท่านได้ใส่ตังค์
มูได้จากบาทกับหูยังมูเลย
รัด แปลงแตงกวาของอาจารย์หนึ่งไม่ได้ใช้เงินเลยที่ว่า 70,000น่ะนะ
ผู้อื่นเอาไปใส่หมดแล้ว
ดูดิ
<laughs> ผู้อื่นไหม
แปลงเก่ายังไม่ได้ใช้เงินพี่น้องมาทำแปลงใหม่แล้วอันนี้ก็คืออยู่ที่การวางแผนของเราเด้อครับเด้อ นะ ออนซอนหลาย
ผู้อื่นเอาไปใส่หมดแล้ว
อ๋อนะครับ มีในส่วนในการเตรียมแปลงเนี่ยพี่หนึ่ง
ครับ
มีส่วนไหนที่จะบอกพี่น้องในเรื่องของข้อควรระวังหรือว่าสิ่งที่เรามองเห็น
ก็
ที่มันจะเกิดขึ้น ใน
การเตรียมแปลงเนาะก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเตรียมดินหรือการเตรียมแปลงนะครับคือหนึ่ง
วันข้างหน้าครับ ครับ ครับ
เราต้องดูดินของเราว่าเป็น
ครับ
ที่เหมาะสมกับปลูกพืชนั้นๆไหมนะครับอย่างนี้เป็นดินใหม่ก็สามารถปลูกได้ทุกพืช
ครับ ครับ
แล้วก็การดูทางแสง มีต้นไม้ที่ทางแสงมีต้นไม้บังไหมอะไรบังไหม
ทิศทางของแสง ครับ
ก็ควรจะดูนะครับไอ้ไหนที่ต้นไม้บังก็หลบได้ก็หลบ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าผลผลิตมันจะไม่ได้ แล้วการลาดเอียงก็เป็นส่วนสำคัญเพื่อเป็นที่ระบายน้ำ
อ๋อ ครับ
น้ำจะไม่ขังน้ำจะไม่ท่วมมันก็จะทำให้
ครับ
คุณภาพของต้นไม้เราได้แล้วก็เราจะดูแลง่าย
ครับ ครับ
ในวันข้างหน้านะครับ แล้วก็การเตรียมดินก็คือการไถ
ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้ ควรทำก่อน
ครับ
เนิ่นๆไถรอบแรกสักหนึ่งตากเดือนตากไว้สัก
ตากไว้ประมาณ
สัปดาห์หนึ่งขั้นต่ำ
สัปดาห์หนึ่งขั้นต่ำอืม
ไถรอบสองเพื่อฆ่าหญ้า
ครับ
ที่ยังไม่ตายแล้วทำให้ดินฟูมาไถรอบที่3การทำให้
อืม ครับ
เนื้อดินที่ดีขึ้นผสมผสานฆ่าหญ้าที่จากหยาบๆมันก็จะละเอียดขึ้น
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ ค่อยมา ขึ้นแปลงนะ
แล้วอินทรีย์วัตถุอะไรพี่ได้ลองไหมพวกรองพื้นพวกอะไรต่างๆเพราะมันเป็นดินใหม่ใช่ไหม
แปล งนี้เราไม่ใช้ยังไม่ใช้ เป็นดินใหม่เพราะว่าเรายังไม่ใช้ก็จะทดลองว่า
อืม ครับ
เราดินไม่ใช้เนี่ยมัน ต้นไม้เราเติบโตไหม
ครับ
ตอบโจทย์ไหมแต่เรามองจากดินก่อน
ครับ
จับดินมาดูว่าคุณภาพของดินมีแร่ธาตุมีอินทรีย์วัตถุไหมแล้วก็
อืม ครับ
เราก็สามารถเอาดินไปตรวจได้นะครับ
ครับผม
ที่กรมพัฒนาที่ดินเราสามารถไปตรวจได้นะครับผม
อ๋อนี่
ก็ไปเช็คค่าของดินได้
ระยะห่างของร่องก็สำคัญก็บอกไปพี่น้อยหมดแล้ว
อย่าปลูกทีเพื่อได้อยากได้ผลผลิตเยอะอย่าเลยครับ
ครับ ครับ อืม
ปลูกให้เหมาะสมอันนี้แปลงนี้ผมปลูกมันก็
ครับ
ระยะร่องคือเมตร 20
ครับ
ระยะห่างของต้นก็เมตร 20
ครับ
ห่างบางคนก็บอกว่าห่างโคตร
ครับ
เมตร 20 เซนนะครับแต่เราทำตามคนที่ทำสำเร็จแล้ว
ครับ ครับ
ไม่30ไม่ใช่50ไม่ใช่80ไม่ใช่ 90 3 ตัน5ตันก็มีคนทำกันเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เขาทำแล้วสำเร็จอยู่ที่14
ครับ อืม ครับผม
ตัน
ครับ
ทำได้ยังทำได้แล้วเขาทำให้ดูแล้ว
อืมครับ ครับ
เราก็ก๊อปปี้คนสำเร็จ ง่ายๆครับก๊อปปี้คนสำเร็จแล้วก็มาทำแล้วดูกลเม็ดวิธีการดูแลรักษาเขาทำแบบไหนแล้วก็เอามาทำตาม
อืม ครับ
อย่างมาก เขาได้14 ตัน เราทำไม่ได้เต็มที่
เราอาจจะได้13ครึ่ง
13 ครึ่งได้10มันก็ไม่ได้
<laughs> อ่านี่
ขี้เหร่มันถือว่าสุดยอดถือว่าสุดยอด
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็ได้มาดูเกษตรกล้วยๆอาจารย์หนึ่งได้เตรียมแปลงนะพี่น้องก็ได้บอก
ฮะ ครับ
ในการเริ่มต้นวางระบบน้ำ
ครับ ครับ
เนาะการตากดินอะไรข้อมูลต่างๆในเรื่องของการเริ่มต้นนี่ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ได้เข้ามารับชมหรือว่าใครที่ต้องการอยากทำแตงกวา
ครับ ครับ
ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลยครับ
นะก็สามารถที่จะไปปรับ นะเป็นวิธีการ ในการทำได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ครับผม อย่างแตงกวา ขอเพิ่มเติมหน่อยครับเพราะ FC โทรมาหลายคนอย่างแตงกวา
ครับ ว่าไงพี่
ปุ๋ยคอกนะครับไม่ควรที่จะใส่นะครับเพราะว่าบางทีเรายังไม่ได้หมักเอาขี้ไก่มาใส่ขี้วัวมาใส่
เออเออ เอาไม่ควรใส่เลยเหรอ อ๋อ
แล้วก็ไถแล้วก็กบเลย
เออ
ซึ่งบางทีมันก็เป็นมีความร้อนเกิดแก๊ส
อืม
แตงโตไปได้พักนึงมันก็เฉาก็เหี่ยวและตายเป็นเชื้อราได้
ครับ อืม
ไม่ควรบางทีเป็นเพราะแตงกวาเป็นพืชที่อ่อนแอ
ครับ
สู้ไม่ใส่ดีกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นดินใหม่ๆนี่อย่าไปใส่เลย
อย่าไปใส่เลยนะถ้าจะมาใส่ก็ควรจะหมักไว้เป็นปุ๋ยหมักไปแล้วปุ๋ยคอกที่หมักแล้วเป็นเดือน 2 เดือนที่มีจากความร้อนเป็นความเย็นเป็นปุ๋ยจริงๆมีแร่ธาตุจริงๆนั้นค่อยมาใส่แล้วการใส่เราไม่รู้ว่าปริมาณ
อ๋อ ครับ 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 อืม
เรามาใส่เนี่ยมันมี
อ่าใส่มากใส่น้อย
ค่าของปุ๋ยมากเท่าไหนมีเค็มเท่าไหน
อ๋อ ครับ
บางทีมันเยอะเกินต้นกล้าบางทีมันก็อ่อนแอต่อปุ๋ยบางทีมันเค็มจัด
ครับ ครับ
เอามันงามจัดมันก็ไม่ดีบางทีควบคุมไม่ได้ก็คือมีแต่ใบไม่มีลูก
อื ม
มีลูกก็ลูกร่วง
อืม ครับ
อันนี้เกิดเป็นปัญหาเช่นกัน บางที
อ๋อมีผลหมดเลย
มีผลครับเพราะว่า FC หลายๆคนก็โทรมาถามบางทีโหต้นงามมาก
ครับ อืม
แต่ลูกออกมาออกดอกมาร่วงออกมาร่วงมันจะได้ไม่ได้ผลผลิต
ครับ อ๋อมีผลกับดินด้วย
เราจะขุดขี้ไก่ออกไม่ขุดไม่ได้เราจะขุดขี้หมูที่เราใส่ที่มันทำไม่งาม
อ๋อ ครับ
มันออกไม่ได้
ครับ
แต่เราถ้าเรามาเติม ค่อยๆเติมทีละนิดละนิดเนี่ย
ครับ
จะดีกว่านะฮะ
หรือจะให้ดีก็คืออย่างเป็นดินใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้เพราะว่าเราม
ไม่ต้องใส่ครับ ใช่
ี
การ
ธาตุหลักธาตุรองในการให้กับระบบน้ำอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็ให้ทางใบด้วยแล้วก็สามารถดูเป็นระยะระยะของเขาได้
เออ ถ้า ครับ อื ม
เพราะมันเป็นพืชอายุสั้นอย่างมันเนี่ยไม่เท่าไหร่
ครับ
กระทบน้อยแต่ถ้าแตงกวาเนี่ยกระทบแน่ๆ
ครับ ครับ
ครับผมก็อยากจะเตือน
ใช่
พี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกแตงกวานะครับควร วิเคราะห์อีกทีอย่าว่ามีอยู่แล้วมีเยอะแล้วก็ใส่เยอะไม่ได้ครับไม่
เออ
ได้ครับ
ใช่ใช่อยากให้มันงามใส่แต่พื้นตะพือไม่ได้ดิ
งามมันงามครับ
ครับ
เดี๋ยวเป็นจะบ้าบายไปก่อนครับผม
อะอย่างแตงกวานี่ผม สนับสนุนนะพี่น้องถ้าเกิด ใครที่ต้องการอยากมีรายได้ที่ ระยะสั้นเนี่ย1 เดือนสามารถเก็บผลผลิตขายได้เลย
ครับ
อย่างอาจารย์หนึ่งนี่คือปลูก1 เดือนตอนนี้ยังเก็บผลผลิตอยู่เลย
28 วันได้เก็บแล้ว
28 วันนี้ได้เก็บแล้ววันนี้ยังเก็บทุกวันนี้
ใช่ ยังเก็บ
นี่เก็บแตงเข้าวันที่18แล้ว
ตอนนี้ 18ละจ้ะ
ก็ยังมีรายได้
ก็ยังมี
ต่อเนื่อง
ครับหลักวัน100 กว่ากิโล
ครับ
ต่อวันทุกวันอยู่
ใช่เนี่ยก็จนมาต้องมาทำแปลงใหม่เพื่อที่จะส่งแม่ค้า
ครับผม
ของเราใน อะไรรอยต่อเนื่องให้กับแม่ค้าของเรา
แม่ค้าครับผมให้ผู้บริโภคได้
เนี่ย ใช่
ทานของอร่อยอร่อยมีคุณภาพ
ใช่หลังจากที่มีประสบการณ์จากแปลงแรกมีความชำนาญเพิ่มมากขึ้นนะรู้จักวิธีการแก้ไขป้องกันแล้ว
ครับ
อาจารย์หนึ่งก็มาทำแปลงที่2เด้อพี่น้องเด้อถ้าติดขัดเรื่องไหน อยากทราบเรื่องอะไรก็โทรมาสอบถามเกษตรกล้วยได้เนาะ
ครับ นะครับ ก็ถามได้ถ้าอันไหนตอบได้ตอบเลยถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวผมถามผู้รู้ให้เพราะว่าเรามีอาจารย์ที่เก่งอีกท่านหนึ่งเรื่องแตงกวาเป็นแบ็ค
ครับ ครับ เออ ครับ
อยู่ข้างหลังให้ก็
นั่นก็คืออาจารย์
อาจารย์ไก่ระยอง
ไก่ระยอง
ก็
นะ
ท่านก็ให้ความรู้อยู่ห่างๆแบบห่วงๆ
ครับ อืมเพราะท่านก็ตอนนี้โอ้
โอ้โหอันนี้ก็
พี่น้องโทรมาหา FC โทรมาหาเยอะแยะมากมายเลย
สายจะไหม้แล้วท่านจะไม่ว่างแน่ๆนะครับ
อาจจะไม่ว่าง เออ ครับผม
เพราะเราต้องเข้าใจเพราะทุกคนต้องมีงานของตัวเองที่ทำเนาะ
ครับ ได้ครับผมหรือถ้าเกิดอยากสอบถามอาจารย์หนึ่งโดยตรง ครับ ครับ
063-452-8941 ทั้งเบอร์โทรและ
ครับผม
ID Line ครับผม
ครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับผม
ครับก่อนสอบถามพี่ยศ
ฮะ
ดูในช่องทางเกษตรกล้วย
อ๋อถ้าเกิดพี่น้อง้
โอ ดูแล้วไม่ต้องถามแล้วโอเคผ่านอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ครับหรือดูเป็นความรู้เบื้องต้นก็ไปดูที่เกษตรกล้วยกล้วยได้นะครับท่านมีช่องไว้ให้
ได้ ใช่ครับ
ในการศึกษาข้อมูลเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วอยากฟังเสียงอยากพูดคุยอยากสอบถามก็
ครับ โทรมาทักทายได้
โทรมาทักทายได้นะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวยุทธพาจ้วดก็ต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งหลายๆนะครับผมที่ให้ข้อมูล
ครับ
ในการเตรียมแปลง แล้วเราจะมาติดตามดูว่า ผลผลิตหรือว่า สิ่งที่ เกิดขึ้นมาจะสวยงามขนาดไหนครับวันนี้ลาไปก่อนครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีคร
เกัษตร
บกล้วยกล้วยเดี๋ยวเจอกันนะครับตามนะตามนะ <laughs>